ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม Tim Gamer นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นทีมเบลลี่ครับกับ ถ้าพูดผิดก็ขอไปด้วยครับเบลลี่กับ เชลซีนะครับ คืนนี้นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งช่อง พี พี ที วี นะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมจะเล่นเป็นเชลซีครับ นี่ครับเบลลี่ ทีโบคุตูครับมีหมดครับ นี่ครับขอปรับแผนตัวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ น่าจะเป็นตัว เท่านี้นะครับ รอนะครับผมขอไปปรับ ตัวเลขแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะ เข้าผิดนะครับอ๋อเข้าผิดครับคนที่สอง เบอร์สามสิบนะครับแน่จริงครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาครับ ซีกับเบลลี่ครับ เข้าเลยเกมนะครับ นะครับ นี่ครับ น่าจะแค่นี้ครับนะครับก็เข้าเกมเลยครับ มาแล้วครับเชลซีกับ เบลลี่ครับ นี่ครับมาที่สนามเชลซีสนามนะครับ นี่ครับ ครับเข้ามาครับนี่ครับ เดี๋ยวก็คอสตามากัน ครับเริ่มเคลียร์จากที่เบลลี่ครับเบลลี่เคลียร์มาครับ บนมาครับ จ่ายมาให้ลูกนี้อย่างสวยงามครับ เอาละตอนนี้เชลซี เปิดจะเปิดยาวขึ้นมาจะสะดุดนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับอุ้ยลูกแรกเกือบได้ครับ เดียโก้คอสตาครับลูกนี้เกือบยิงได้ครับ เดียโก้คอสตาครับลูกนี้เกือบได้ครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ครับ ครับเชลซีเลี้ยงเข้ามาลูกนี้ยิงครับอุ้ยชนเสาครับ เบลลี่เตะออกเตะขว้างออกไปก่อนเลยนะครับ มองเข้ามาอุ้ยลูกนี้เอเดนอาซา เอเดนอาซาครับ เอาละครับ เบลลี่ครับลูกนี้เกือบได้ ครับลูกนี้มาครับ ดิโก้คอสตาครับดิโก้คอสตา ครับลูกนี้ครับครับ ได้ทีครับนิ่งเลยทีเลยครับ ดิโก้คอสตา อุ้ยทำไมช่วงนี้ของซูซีเล่นไม่ดีนะครับ ยิงแต่โซนเสาครับ โอกาสต้องสองสามครั้งครับ ลูกนี้เอเดนอาซานจะตีลังกาครับ มันจะสะดวกหน่อยนะครับ ความเร็วของลุยครับ เอาก้าเข้ามาบีบได้ดีครับ ตัดใจผิด เสียงเฮขึ้นมาครับ เสียครับลูกนี้อุ้ยหักมาได้ดีครับดิโก้คอสตา ใช้ความใหญ่ของเขาเป็นตัวกันครับ จ่ายให้อุ้ยฟาวล์นะครับ ฟรีคิกลูกนี้เดินไปเลยครับใบเหลืองนะครับไม่เป็นไรครับ จะไม่เอาออกก้ายิงครับ เอาหลุยมายิงครับ ดาวิดหลุยครับ โอ้ ตรงนี้ดาวิดหลุยบอกว่าสบายครับ ลูกนี้อือหือ ข้ามไปครับดาวิดหลุย นะครับสวยงามดีครับ เบลลี่ครับเกือบได้ครับ เรื่อง ที่มารับ อืมมารับ บอลอยู่ที่ คอสตาครับแต่มาไม่ได้ครับ ให้ที่ครับ อ้าวมารับซูซี่อ้าวฟาวเดียโก้คอสตาครับ มารับ อีกหนึ่งทดเวลาหนึ่งนาทีครับ เรียบร้อยครับ ครึ่งแรกก็จบไปครับเรามาครึ่งหลังกันเลยครับ เคลียร์มาครับลูกนี้ เล่นชิงกันครับ มาแล้วเอเดนาซานลูกนี้ไหลมาได้ดีครับ อือหือ ไหลมาดีครับแต่คอสตาไปอยู่ด้านหลังเขานะครับเอาละ จ่ายมาลูกนี้ เอาละ ได้ดิ ช่องว่างโอ้โหจ่ายโคตรทุเรศเลยครับคอสตาเอาลูกนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซูซีนำแล้ว ได้มาจากเบอร์อะไรครับเนี่ย เบอร์อะไรผมยังไม่รู้นะครับ ได้มาจากเบอร์ ยี่สิบเอ็ดครับ ครับเชลซีครับได้ยิงขึ้นหนึ่งลูกแล้วครับ เมื่อวานครับผมว่าจะเล่นแมนยูครับแต่ไม่มีเวลาเล่นครับก็เลยเอาแต่ลิเวอร์พูลลงก่อนครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ครับแมนยูชนะ สองศูนย์ ครับชนะวัตฟอร์ดครับแมนยูลิเวอร์พูลชนะท็อตแนมสเปอร์นะครับที่ผมทำคลิปลงไปครับผมจะมานี่เชลซีครับใครเชลซีก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเชลซีครับ อันนี้เบลลี่เปิดบ้านครับแต่ผมเล่นเป็นทีมเชลซีครับเพราะว่ามันเล่นไปสองได้เหมือนฟีฟ่าไม่ได้นะครับ ต้องไปต้องมันมันไม่เหมือนฟีฟ่าครับ ครับเรามาเข้าเกมกันต่อเลยครับ เอาละครับมาครับเอเดนอาซา อาซาเลี้ยงจอเข้าไปลูกนี้เปิดไม่ดีเอ้าได้ดี เปิดมาดีครับ พี่ผมฟูของเราโอ้โห หลอกเขามาดีครับแต่ทำหน้าเสียเองครับ เบลลี่เข้าไปแล้วครับเปิด โคตรเบานะครับลูกนี้ได้มง เกือบเข้าครับ เอเดนอาซา จ่ายครับ ลูกนี้ว่างมากครับยิงไปเองครับเอเดนอาซามาซ้ำเรียบร้อย ครับ ได้มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งลูกครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ มาครับ มาแล้วครับ เลี้ยงมาแค่นี้ครับ เชลซีครับต้องถอยลงมาครับ ช่วยกันครับ เปิดเดียวขึ้นมาให้ดิโก้คอสตา คอสตาไปครับสับขาหลอกลูกนี้อือหือ หลอกจริงครับอ้าวเรียบร้อยครับสามศูนย์ครับเป็นการทำผิดพลาดของกองหลังเบรี่นะครับ ดิโก้คอสตาก็เลยเข้าไปลูกได้ทันนะครับดูครับนี่ครับหลอกเข้ามาดีครับแต่หลอกตัวเองแล้วก็เขาทำเสียเองยิงข้างซ้ายเรียบร้อยครับ เชลซีนำเลยนะครับสามศูนย์ครับนาทีที่แปดสิบหกครับ ก็จะหมดเวลาแล้วครึ่งหลังนี่เห็นแต่เชลซียิงเอายิงเอานะครับ เอาแล้วครับ คอสตาเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้อือหือจะให้อ้าวมาครับหมดเวลาไปก่อนครับเสียดายมากครับผมก็จะกดข้ามไปเลยนะครับ อ่าแค่นี้ครับนี่ครับ เชลซีก็ชนะไปได้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ